การเปิดเข้าใช้งานโปรแกรม Microsoft Visual Basic หกจุดศูนย์ นะครับ เราก็สามารถทำได้ สอง ทาง ทางแรกคือเข้า Start on โปรแกรม แล้วก็ไปหาคำว่า Visual Basic หกจุดศูนย์ Microsoft นะครับ Visual Basic นี่ อันนี้ แล้วเสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมาที่คำว่า Microsoft Visual Basic หกจุดศูนย์ ครับ แล้วคลิกเข้าไปโปรแกรมก็ Start ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเข้าแบบที่ หนึ่ง ทีนี้ถ้าแบบที่ สองทำยังไง แบบที่ สอง นี้ เราสามารถเข้าที่ Desktop ก็ได้ แต่นี้ Desktop ครูปิดไว้นะครับครูมาใส่ใน Quick Glance คุณคลิก แล้วก็หา นี่ครับ ไอคอน Microsoft Visual Basic หกจุดศูนย์ นี่ พอเราเจอปุ๊บ เราก็คลิกเข้าไปครับ แล้วโปรแกรม Microsoft Visual Basic หกจุดศูนย์ ก็แสดงหน้าต่างขึ้นมาเป็นลักษณะนี้ครับนะอันนี้ก็คือวิธีการเปิดเข้าใช้งานโปรแกรมนะครับ ว่าเปิดอย่างไร สามารถทำได้สองทาง